สวัสดีจ้า วันนี้มาเข้าครัวทำผัดกะเพรากบจ้า ฝนตกแฮงจ้า เมื่อคืนลุงมนไปไต่กบมาได้หลายตัวเลยจ้า แล้วก็มีอึ่งพร้อม แต่วันนี้จะมาทำเมนูเด็ดคือผัดกะเพรากบจ้า เดี๋ยวมาดูการทำกันเลยจ้า ตอนที่ถ่ายทำอยู่นะจ๊ะ ก็มีฝนตกลงมาจ้ะ จะได้ยินเสียงฝนบนหลังคานะจ๊ะ แล้วก็เสียงสับกบปะปนกันไปเลยจ้ะ สับกบให้ละเอียดได้ที่แล้วก็เตรียมใส่จานพักไว้เลยจ้ะ เพื่อที่จะรอการผัดจ้า ขั้นตอนนี้นะจ๊ะก็เป็นการเด็ดใบกระเพราเพื่อเตรียมที่จะใส่กับผัดกบจ้า เราก็จะใส่ทั้งดอกใบกะเพราแล้วก็ใบกะเพราเลย เป็นใบกะเพราป่ากะเพราบ้านนะจ๊ะ เตรียมของเสร็จแล้วก็เรียกพ่อครัวเข้ามาทำการผัดกระเพรา วันนี้เป็นสูตรของลุงมนจ้ะ เดี๋ยวมาดูลุงมนผัดกะเพรากบจ้ะว่าจะเป็นแบบไหน แล้วก็มีสูตรและขั้นตอนการทำยังไงจ้ะ ตอนแรกก็ต้องเตรียมเครื่องแกงจ้ะ ตำพริกกับกระเทียม พริกใช้เป็นพริกแห้งนะจ๊ะ ตำแบบพอหยาบๆ ไม่ถึงกับละเอียดนะจ๊ะ เพื่อที่จะใส่ในผัดกบจ้ะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกตามปริมาณที่ต้องการจ้า จากนั้นนะจ๊ะเราก็มาเตรียมกระทะเพื่อที่จะผัดกบจ้า เอากระทะมาตั้งไฟ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนที่ลุงมนทำกันเลยจ้ะ เตรียมใบกะเพรานะจ้าไว้ผัดเลยจ้า นี่เขาเรียกว่าผัดกะเพราของแท้เลยจ้า หลังจากผัดเครื่องกะเพราแล้วก็พริกกระเทียมหอมเล็ดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่เนื้อกบลงไปผัดเลยจ้า ผัดให้แห้งให้สุกเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า ตอนที่มันแห้งได้ที่แล้ว แล้วก็คั่วไปอีกหน่อยหนึ่ง
เป็นไง โอเคไหม <laughs> พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ หอม
เสร็จแล้วจ้ากะเพรากบ เสียงฝนตกนะจ๊ะ ก็เสียดายเนาะ ไม่ได้ชมตอนที่ได้ยินเสียงการทำสดๆ เราต้องมาพากย์อีกทีหลังเนาะ นี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟจ้า เพื่อที่จะกินข้าวเย็นผัดกะเพรากบสูตรของลุงมนจ้า กะเพรากบจ้ากะเพรากบยั่วๆจ้า
มากินข้าวละกันเด้อจ้า กินข้าวเด้อมา
กินข้าวกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะกินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวกับกะเพรากบจ้ะ กินสองข้าวเลย เพราะว่าวันนี้ทำสองอย่าง หุงข้าวสองอย่าง ก็เป็นเมนูง่ายๆในฤดูกาลเข้าสู่หน้าฝนนะจ๊ะ คั่วกบสูตรนี้สามารถนำไปทำตามได้นะจ๊ะ ลองดูนะจ๊ะ แซ่บมาก ลุงมนกินข้าว สองจานสามจานเลยจ้ะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอบ้านสวนลุงมนจ้ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะขอบคุณจ้า
อิ่มเรียบร้อยจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
ข้าวเกือบหมดหม้อ <laughs> ก็กินข้าวสองอย่าง นี่คั่วกบเหลือหน่อยนึงเสียดายอันนี้ข้าวเหนียว กินสองอย่างเลย วันนี้ก็อร่อยมากเลยจ้า เดี๋ยวบางทีดึกๆมากินอีก อันนี้ให้มันหมด จะได้เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว อันนี้ร้อยเอา ดอกอันนี้มันออก ใส่เพราะมันหอม ก้าน ก้านดอกของใบกะเพรา สำหรับวันนี้นะจ๊ะก็ อิ่มอร่อยเรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วิดีโอของเราจ้า ขอบคุณมากจ้า